โอ้ยสอง
สามตัวสามตัว
Spike down B.
ย่า
Last player standing.
โคตรแรงเลยว่ะเครื่องฝั่งนู้น ครึ่งแล้วอ่ะ
A.
โอ้หมดเลยว่ะโหดมากโหดมาก
คลิปวันนี้กด ห้า คนกับ rank Radiant นะครับ มี Radiant หนึ่งคน Immortal สาม คนและผม Ascendant สาม ครับ มาดูกันว่าจะเจอทีมตึงขนาดไหน และบรรยากาศในทีมจะเป็นอย่างไร จะแตกต่างจากล็อบบี้ปกติหรือเปล่า ฝากกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ใครก็ไม่รู้เนี่ยพี่
ครับ Radiant สอนยิงหน่อยครับ
เออเอาเป้าไว้ตรงเท้าครับทำให้ศัตรูวิ่งไม่ได้
เจ็บขา
มือครับทำให้ปืนตกจากนั้นก็ยิงหัวครับ
ขอวิธีอ่านเกมหน่อยครับ
งั้นเอ่อถ้าโซว่าสแกนเจอห้าตัวตรง A นะครับ เราควรไป B นะครับ
โอ้
เพราะว่าเป็นการอ่านเกมแบบลึกซึ้งมาก เพราะว่ามันจะกลับมา mid สองตัวแล้วมา B สามตัว
โอ้
แล้วเมื่อกลับไป A ทีหนึ่งแล้วเราก็แพ้
สุดท้ายมันเข้าเหมือนเดิม
บอกเลยว่า Radiant ตัวนี้ไม่มีสาระเลยครับ และนี่เลย ร้านเติมเกมที่เกมเมอร์ Valorant เลือกใช้ ถูกกว่าเติมเอง สิบเปอร์เซ็นต์ต้องที่นี่เลย Richman Shop เติมถูกผ่อนได้เข้าไวใน ห้า นาที เพียง search คำว่า richman shop dot com เลือกเกม Valorant และแพ็กที่ต้องการ ใส่ Riot ไอ ดี และเลือกวิธีการจ่าย สด รูด หรือจะผ่อนก็ได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมกดยืนยัน และหากมีเหรียญ Richman Coin ก็สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ตรงนี้เลย แล้วทำการชำระเงิน เมื่อชำระเงินเสร็จแล้วให้กดยืนยัน วี พี ของคุณจะเข้าภายใน ห้า นาทีนั่นเอง หากประสบปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถทักไลน์โดยมีแอดมินพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม Valorant แบบง่ายๆ ในราคาถูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้แล้วที่ Richman Shop
Spike planted.
อยู่หอ
ไกลห้องน้
สวย
ำทาวเวอร์ตัว
อ่าอยู่หออยู่หอ
อุ้ยเหลือแปดนัด
มีปืนข้างล่าง
One enemy remaining.
กันแน่
เริ่มเกมมา สองต่อสี่ Radiant ก็จัดให้ไป สาม kill ครับ โหดจริง
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ใช่ใช่เอ้ย
ผมบายได้ผมบายได้
ร้อยร้อยสองร้อยสอง
ซ้ายสองซ้าย
One enemy remaining.
สวยอีกตัวอีกตัว
Spike down A.
ฮ่าเขาไปเก็บปืนแล้ว
thirty seconds left.
สวยครับ
โคตรสวย
อุ้ยสี่สิบ
Last player standing.
ครึ่งแล้วไม่เป็นไร
One enemy remaining.
สวย
ครับ
เอาไม่ครึ่งเหรออ๋อสวยครับ
เมื่อกี้ปืนมันยิงไม่ออก
เฮ้ย โอ้โห บีบีบี
Shadows traveling. Cover going out.
ผมแทบพลาดว่ะ
Tripwire destroyed.
ตัวบอมตัวบอม
I see someone.
วาร์ปหลังปะ
ไม่ว่ามัน
One enemy remaining.
อ่า
ไอ้ฮุก้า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 
Flawless.
อาหนุกเลยอันตีเล่น
Cover going out.
อยู่เวงมุมเนี้ย
เสียงบี
อ่าเชียร์แล้วพี่กลับมาพี่กลับมา
เลิกป่ะแฟงป่ะ
Shadows traveling.
จริงไหมเนี่ย เอก็มีนะ
วาร์ปเอ
เอเอแม่งระเบิดมาเลย
เดฟ
เฮ้ย
ดูว่า
ผมจะแฟนนะแฟนนะแฟนนะพี่
แป๊ด
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
Shadows traveling.
Flawless.
แต่พี่
โอ้โหเดี๋ยวดูห้องน้ำให้
เสียงอยู่บีครับ
ลองสองตัวลองสามตัว
แล้วเจอกัน
Cover going out.
นีออนสู้ๆเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเล่นลองหมดเขาเล่นลองหมดเขาสโมก
โอเค นั่นแหละ ถ้าเล่นลองหมดแล้วก็
I've got your trail.
ดูนะว่ามันอยู่ข้างในแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะฟิกออกมาขนาดนั้นนะ
วาร์ปหมด
โอ้วาร์ปเยอะมาก
วาร์ปสามวาร์ปสี่วาร์ปห้า
Exactly where you are.
เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยล่ามปอมโอ้โห
Spike down A. Last player
Cypher อยู่ผม
standing. One enemy remaining.
เฮ้ยไม่ได้แผ่นนะระวังอยู่ใจ
พลังแห่ง Radiant
Spike planted.
ยิงพื้นทีหนึ่ง เอ็นทีครับ
อายุรู้แม่งตายคนอุ้ย สวย
Spike down A.
โอเคโอเค
มาอยู่หน้าวาอยู่แรมตัวหนึ่ง
เฮ้ยตัวนี้
มาไป
One enemy remaining.
ยังยังยังเอ้ยไปหน่อยไปหน่อย
น้ำน้
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
โอเคโอเค
สวย
โอ้โดนทะลุอ่ะ
เราไอ้ยตานี้ Radiant แผงฤทธิ์ว่ะ
I need this.
โอ้โหโทษเลยหนุ่ม
Cover going out.
<laughs> ขอโทษครับ
Watch them run.
Spike planted.
เอาไม่บัก
Cover going out.
เอาไอ้หำวะมาทำไมวะอุตส่าห์เนียน
Last player standing.
<laughs> มันร้ามาทำไมเนี่ยอุตส่าห์เนียน อุ้ยอุ้ย something ชอบ save op เหมือนกันเลย โอ้ save ไม่ไหว
เวลามันก็จะหมดแล้วไม่ไม่ทันเลี้ยวก็ต้อง warp ไปหาพี่อ่ะขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือพี่กำลังแบบจะจะเดินไปตัดสักสักนิดอะไรอย่างเงี้ยสวยซัมเต็ง
Shadows traveling. Shadows traveling.
เสียงอยู่บีนิดนึงเสียงหลุด
smoke B smoke B
โอ้
Spike planted.
เซ็งเลย บายไม่บาย
ลองลอง elbow ตัวนึง elbow elbow ลอง elbow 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 ลองลองกับ elbow
เออ ซี ที ซี ที ซี ที
One enemy remaining.
เข้าเข้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ซ้ำตุงซ้ำตุง
There's my buddy. Sana sana.
สวยครับ
บีบีพี่
Cover going out.
พี่แย่แล้วพี่
Cover going out.
ลงมาดิ
Take this. Reloading.
ไม่ยอมพี่บอก
Take this. Enemy spotted.
Blinded.
Alice.
อ้าตกใจ ไปแล้ว
เดี๋ยวฝั่งตรงข้าม
โอ้ตกใจหมด
เป็นโซนกลับมาแล้วเป็นโซน
สวยครับ
One enemy remaining.
สวยครับ
ในวับ
Spike down B. Flawless.
สวยครับ
Shadows traveling.
ผมครับ
Not ready yet. Shadows traveling.
สี่สิบสกายอยู่ข้างอีกตัวหนึ่งโดดลงมาแล้วเหมือนกัน
รถมาหาผมอะ
สองตัวเลยตาย
รถแฟดรถสองตัวเลย
One enemy remaining. Last player standing.
สี่สิบเลยสวยขอโทษขอโทษขอโทษ
สวยครับ
ขอโทษขอโทษ
เอ้ยเดี๋ยวนีออนสไลด์นี่เลยเข้าแรมเดี๋ยวพี่วาร์ปเข้าด้วย
เอางั้น
ไป เอโกะวางตาม step
เฮ้ย
ไอ้ที่วาวเข้าด้วยวาวเข้าบนเหรอพี่
แบ็คไซด์ตัวนึง
ห้องน้ำห้องน้ำตัวห้องน้ำตัว
ตัวนี้ตัวนึงเดฟอยู่ที่ผมติ๊ก
ก็สองตัวที่เดียวกันใกล้ๆกัน
ได้เวลาได้เวลาได้เวลา
ครึ่งแล้ว
Last player standing.
เอ็นทีครับ
ขาวจ้ว
โอ้โทษที่
ถือพี่อันนี้ถือ
สามตัวสามตัว
Spike down B.
ย่า
Last player standing.
โคตรแรงเลยว่ะเครื่องฝั่งนู้น
Cover going out. Shadows traveling. Annihilated.
เนี่ยเนี่ยข้างในนี้มีตัวตัวหนึ่งอ่ะ
อยู่หออยู่หอ
ห้องน้ำตัวห้องน้ำตัว
No more.
เฮ้ยแฟงหมดเลยนะ
One enemy remaining.
เออห้องน้ำห้องน้ำตัวไหนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็น
ได้ปืนละได้ปืนละถอยเลยถอยเลย
ผมให้ปืนพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโยนนะคมคมตัวนี้คม
พี่เป็นไฟเราได้เราได้เลย
เขาเดินออกมาแล้ว
Last player standing.
ผมแล้วเนี่ย
Gotta go. I'm out of here.
ครึ่งแล้วอ่ะ
A.
โอ้หมดเลยว่ะโหดมากโหดมากห้ามประมาทเลย
Shadows traveling. Blinding.
Flash
หลังกล่อง
ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไปยัง
ยิงไปหมดแม็กแล้ว
ไม่เจอพี่หรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่มันเห็นผม
เออเออไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
No charges.
พี่รุ้เก็บปืนแล้วกัน
เอ สามแล้ว เอ สาม
โอ้เชิตเราน่าจะอันติหนี
เราตัววับดีกว่า
There.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตัวนึง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เก็บปืนเก็บปืนเร็วเก็บปืนหนีก็ได้
Go go. Go go go.
เขาใช้พี่เว
เลสอยู่นี่บิมวิ่งมาอยู่แล้ว
Running low.
วางเปิดนะวางเปิดเล่นตรงเล่นแยกกันก็ได้
Spike planted.
ห้องน้ำคนหนึ่ง มีไฟนะฟินิกซ์
One enemy remaining.
ยังไม่กู้
รอแฟด
สวยมากครับ เดี๋ยวรอให้ให้เกโกะแง้มหน่อย สิบวิมีสอง smoke สวย มี smoke ลูกเดียวนะครับ
tower ตัว tower ตัว tower เป็น stone นะ
มาแล้วไม่มาแล้ว
Stealing sight.
เฮ้ยมาไม่ขึ้น โอ้โห my bad
Cage triggered. I know exactly what is going on.
One enemy remaining.
กู้กู้
Last player standing.
สวย
up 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 up
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้จอดจอดจอด
โอ้โอ้โอ้
ทันทันสวยครับ ใช่ใช่ระวัง ulti skill เขาเยอะ
Next.
ใช่ใช่ใช่เบรกก่อนเบรกก่อน
คุ้มกัน something เฮ้ยอยู่
มาจากไหนวะ
ใกล้ๆนี่ใกล้ๆผมใกล้ๆผม
ไปเพื่ออยู่
อยู่อยู่กับ
ผม warp heaven นะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามตามไปรู้ตามไปรู้ตามไปรู้หน่อย
I've got your
ulti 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 ยังนะ
เฮ้ยห้องน้ำตัวหนึ่ง
เฮ้ยว้าวว้าวว้าวระวัง
สวยห้องน้ำเอ่อยูฮอตัวหนึ่งยูฮอตัวหนึ่ง warp ได้ปะเนี่ยบิมก็อยู่นี่นี่
ไปไหนไม่ไปหรอสองตัวเลยสองตัวสองตัว
B เคลียร์แล้ว B เคลียร์
อยู่ tower ตัวเฮ้ยสองตัวสองตัว
One enemy remaining.
ตัวนี้ low ตัวนี้ low
ขวาขวาขวา
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนี้ร้อยหนึ่ง
โอ้โหสวยครับ
That's it. Break time. Cover going out.
สวย
ลองมี trap นะ มี trap
สวยเข้าเข้าเข้าไปเข้าไป
Shadows traveling.
ระวังลอง
ลองยังมี trap อ๋อตายแล้วเนอะผมครบ something
ขอตัวนึงครับขอตัวนึงครับสติเรา smoke หมดเรา smoke มาไว้ให้ระวังหลังด้วย
One enemy remaining.
ตัวอีกตัวอีกตัว
สวยครับ
ซัมติงซัมติงเราเก่งจัง
นิโกะเสียงเหมือนกล้าจังครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
คอนเทนต์ป่ะเนี่ย
เอาไปบีนะครับคนสับ
อยู่แล้วอ่ะ
I will be their nightmare.
เขายิงได้ไม่เป็นไรหรอก
ยิงสไปร์ดิพี่
เอาสไปค์ให้พี่ถือก็ได้ นี่ไง
แถบใกล้แน่เลย
ยามินยามิน
ไปห้าลองห้าลองดีกว่า
Traveling. Cover going out.
ลองตรงฮุก้าลองฮุก้า
Blinding.
มาเลยมาเลยเข้า site มาเลยร้อยยี่ร้อยยี่
โอ้ย
วางเปิดวางเปิดสองตัวใน site
One enemy remaining. Last player standing.
กูกูเอ้ยยังไม่กูไม่กูไม่กู
ไม่กูไม่กู
โอ้บอกแล้วให้เขาเล่น
Win.
สวยครับสวยครับ
บวกสี่
โอ้โห เรา
ยิงได้เยอะ เมมได้เยอะตกห้า
โอ้
ท้อเลยไม่ท้อเลย
ว่าเราจริงจังกันเพื่ออะไรเนี่ย